วันนี้ใครที่อยากได้ไอเดียในการแต่งบ้านนะคะ วันนี้พี่หนึ่งพามาที่ IKEA นะคะ อยู่ตรงบางใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไอเดียของเขาในการตกแต่งบ้านกันนะคะ เห็นไหมคะ โอ้
สวยมากเลยเห็นไหมหลายมุมเลย คุณดูได้เลยนะคะ เห็นไหม ดูไฟที่เขาใช้ตกแต่งดี สวยมากเก๋มาก <laughs> มาดู มุมต่างๆที่เขาเลือกใช้เห็น
ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมที่ ชั้นเก็บของชั้นวางของเงี้ยค่ะ เห็นไหมสวยมาก แล้วก็มีไฟตกแต่งข้างบนที่ดูเก๋มาก แล้วก็ให้ไฟที่เข้าไปแสงมันดูอบอุ่น
มาดูโซนห้องครัวเขากันดีกว่าค่ะ นี่เป็นไงล่ะ
สไตล์หรูเลยนะคะ
<laughs> เห็นไหมนี่คือเขานี่คืออ่างล้างจานเนาะนี่เห็นไหมคะ
มีลิ้นชักเก็บของ
เยอะมากหลายชั้นเลย นี่มุมทำอาหารสำหรับคุณแม่บ้านเลยนะคะ สายทำอาหารต้องชอบมากๆเห็นไหมคะ มีที่เก็บอุปกรณ์ให้คุณแบบเยอะมากเห็นไหมคะ ไอเดียของเขาคุณดูนี่ฟังก์ชันยังไม่หมด
ยังมีตรงนี้ให้อีกเห็นไหมคะ
เดี๋ยวไปดูโซนอีกโซนหนึ่งค่ะ เป็นโซนที่อาจจะเป็นโซนที่ระเบียงก็ได้เนาะที่เขานี่เป็นอ่างล้างมือหรือว่าเป็นโซนที่ถ้าเป็นคอนโดเปรียบกับคอนโดคือมุมระเบียง ก็อาจจะปลูกต้นไม้ดูเห็นไหมมีชั้นมีอะไรอย่างนี้เห็นไหมคะ
ไอเดียเขาจะประมาณนี้เนาะ